ได้
ค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวแลงนำอาจารย์โจน แซ่บบ่อาจารย์
โอ้ แซ่บเนาะ ต้มหน่อไม้
ค่ะ เพิ่นกินหยังน้อมื้อนี้เนาะ
กินปลา ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง เบิ่งหน่อยค่ะ อาหารบ้านนอกเฮาค่ะ กินแบบโบราณโบราณค่ะ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เพิ่นเอิ้นกินข้าว
อ๋อ
สวัสดีแล้วบ่คะ
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเด้อ
นี่เด้อาหารเพิ่นกินข้าวเจ้า ค่ะ ตามธรรมชาติค่ะ อยู่ป่าอยู่ดง
ดง
ค่ะ เลี้ยวมาทางนี้ก็สระค่ะ
ครับ
เลี้ยวมาทางนี้ก็หม่องอยู่ <laughs> ค่ะ แบบธรรมชาติค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำเดียวเด้อค่ะ อาหารเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ กินส้มผัก
แซ่บ แซ่บ
มีต้มหน่อไม้ มีปิ้งปลาปิ้ง หลายปิ้งอยู่ <laughs> ค่ะ กินก่อนเด้อค่ะเด้อ กินข้าวแลงนำเพิ่นก่อนค่ะ กินส้มผัก แซ่บพี่น้อง มะเขือดิบกัน แซ่บแซ่บ <laughs> ไผบ่ได้กินข้าวป่า สิบ่ฮู้รสชาติ กินข้าวป่าเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ กินข้าวโคก กินข้าวป่าข้าวโคก ซดน้ำเข้าไป น้ำส้มผัก
แซ่บเนาะ
พอดีส้มอำลำ อันนี้ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง <laughs> ต้มหน่อไม้ค่ะ พี่น้องกินข้าวแลงแล้วบ่คะ ค่ำแล้วบ่เห็นฮุ่งเด้อค่ะ บ่มีไฟฟ้า
ครับ
ไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่มี อยู่ดำมืด นี่ไฟหม้อแบตค่ะ อาจารย์โจ้นเพิ่นมาเลี้ยงควายกับ 2 เดือนแล้วล่ะค่ะ อยู่ดำมืด
เออ มืดครับ
อยู่นำยุงนำหิ้น
เว้นเดือนเห็นจะเว้นหยัง
แซ่บพี่น้องเอ้ย ก้างปลาคาคอ ต้มหน่อไม้ อ่อน มีหมู มีหมา มีไก่คือกันแหละค่ะ นี่ค่ะ หมา ไก่
มันมาอัดขอลำ กลางสี ทำใส่แข้ง
นี่แหละ
ครับ บอกมันว่า
แซ่บพี่น้อง <laughs> กินข้าวกับส้มผัก แซ่บ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา ปิ้งไก่ ปลาสะ ซดน้ำเข้าไป กินปลานี่จะแม่นยาก ระวังย่านแต่ก้าง โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าวโคก ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาทางนี้ <laughs> มากินพร้อมผู้ข้าเด้อ <laughs> ผู้ข้าสิพากิน กินหยังก็แซ่บ ขนาดมื้อนั้นกินตำบักยมกับข้าว <laughs> ก็แซ่บเสย ไก่ก็อยาก หมาก็อยาก กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ ทางเผ็ดดิบ แซ่บพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวก็บ่เห็นหุงเนาะ เอาพ้อกันเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อผู้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์โจ้น
ครับ